สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ Gold Around มีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันนะครับคลิปแรกเราได้สรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำรวมถึงข่าวสารต่างๆนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเรื่องของการเจรจาสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่กรุงลอนดอนก็ค่อนข้างจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีนะครับจากนี้ไปก็คือการตัดสินใจของผู้นำทั้งสองฝ่ายว่าจะเห็นพ้องตามที่คณะทำงานได้มีการหารือกันหรือไม่นะครับแต่ว่าราคาทองคำตอนนี้ยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับยังคงเปิดทางกว้างไปด้านบนอยู่คงจะต้องรอช่วงเย็นๆค่ำๆละมั้งครับว่าทางโดนัลด์ทรัมป์จะมีออกมาพูดอะไรหรือเปล่าตรงนั้นน่าจะเป็นการตัดสินใจทิศทางราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกเหนือจากนั้นคืนนี้ยังมี ซี พี ไอ ด้วยเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับมาดูเลยว่ามุมมองของอินเตอร์โกลครับว่าแนวโน้มราคาทองคำหลังจากที่การเจรจาขั้นต้นของสหรัฐกับจีนไปได้ด้วยดีจะทำให้ราคาทองคำสามารถกลับขึ้นไป สามพันสี่ร้อย หรือว่าจะร่วงลงไปแถว สามพันสองร้อย ดอลลาร์วางแผนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์เลยครับสวัสดีคุณเศรษฐวัชร์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ผลการเจรจาสหรัฐกับจีนดูเหมือนจะดีนะคุณฮายแต่ว่าราคาทองคำก็ไม่ย่อนะครับตรงนี้ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร
ก็เหมือนเท่าที่ผมอ่านข่าวมานะครับล่าสุดเนี่ยคือโอเคการเจรจาของตัวแทนจีนกับสหรัฐเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับก็มีการเขียนดราฟหรือว่าเขียนร่างมาแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่อ่าสีจิ้นผิงหรือทรัมป์เนี่ยจะตัดสินใจยังไงนะครับผมก็ไปอ่านมาเขามีการวิเคราะห์ว่าการมันก็ยังไม่
อืม อืม ครับ อืม
final อะเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทุกอย่างก็อาจสามารถเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูว่าท่าทีของตัวทรัมป์หรือสีเองเนี่ยจะมีใครแบบย้อนแย้งมาหรือเปล่านะครับหรือจะเอออฮอหมกกันไปอันนี้ก็อันนี้ก็ตอบกันไม่ได้
อืมอืม อืม
นะครับอ่าแล้วในข่าวก็ไม่ได้เขียนอะไรเพิ่มเติมด้วยแล้วผมก็เชื่อว่าตัวแทนเขาก็คงไม่ได้อยากจะให้อะไรที่ positive มากเพราะ
<laughs> ครับ
เพราะไอ้เรื่องไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยส่วนมากเขาจะให้แบบพวกประธานาธิบดีเป็นคนพูดเองนะไม่รู้ว่าทำจะใส่สีตีไข่อะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่ก็คง
อ่าอ่า
คงจะรู้ผลเผลอๆในคืนวันนี้ด้วยซ้ำนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เขาประชุมในคืนวันจันทร์เนี่ยผมก็คิดว่าไอ้ในช่วงประมาณวันจันทร์เนี่ยนะเวลาลอนดอนเนี่ยผมคิดคงน่าจะรู้ในวันนั้นนะครับแต่ก็เลื่อนมาจนถึงวันพุธนี้นะครับ
ครับ อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะครับที่เราจะได้รู้ว่าคู่เอกนะมวยคู่เอกเลยเนี่ยจีนกับสหรัฐเนี่ยเขาจะเขาจะยังไงนะครับเขาจะยังไงนะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วแหละว่ามันก็มีการอ่อนข้อมาของทุกของตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่มีการเลื่อนเก้าสิบวันของทุกประเทศ
<laughs> ครับ อืม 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 ครับ
ต่อมาก็เป็นของยุโรปนะครับแล้วต่อมาก็เป็นของจีนนะครับที่เลื่อนไปเก้าสิบวันแล้วก็เนี่ยก็การนัดคุยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในส่วนของเก้าสิบวันนี้แหละว่าจะตกลงอะไรกันได้หรือเปล่านะครับ
อืม อืมอืมคือคือคือตอนนี้เราเรายังไม่รู้เนาะว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงถูกไหมคุณเศรษฐวัชร์ถูกไหมครับ
ก็ ไม่รู้ครับเพราะว่าต้องรอให้ประธานาธิบดีเขาเขาเขาเอออฮอหมกก่อนแล้วตอนนี้ร่างรายละเอียดแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
อ่าฮะ ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยืนตามผลการเจรจารอบที่สองที่ลอนดอนทุกอย่างเนี่ยทองคำจะไปยังไงคุณเศรษฐวัชร์
หมายถึงว่าถ้าเขาโอเค
เออใช่ใช่ไม่
ตกลงกันพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าแน่นอนครับมันก็ต้องรับข่าวรับข่าวแบบนี้มานะครับทองก็น่าจะมีการปรับตัวร่วงแหละ
อืม
นะครับแต่ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าตั้งแต่วันจันทร์มาเนี่ยทองคำก็ยังทำทรงขาขึ้นอยู่นะ
อืม ครับ
ในระยะสั้นนะครับพยายามทำ higher high นะครับแล้วก็ถึงแม้จะโดนตบก็โดนตบไม่แรงยังอยู่ในเทรนอยู่
อืม
นะครับแล้วก็เทรนขาลงเนี่ยตอนนี้ที่จริงแล้วมันก็เสื่อมๆไประดับหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่โอผมอุตส่าห์นะครับเชียร์แล้วคุณจำได้
อืม อ่า อ่าอ่าใช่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 
โอมาขนาดนี้ไป สามพันสี่ร้อย เลยมานะครับมา
<laughs> ครับครับครับ
แล้วก็ไม่รอดนะครับมาไม่รอดแต่เข้าใจได้นะครับแต่ตอนแรกผมคิดว่าเนี่ยน่าจะแถมไปสัก
อ่า
สามพันสี่ร้อยสามสิบเหรียญที่ผมบอกคุณหนุ่มว่าถ้ามาตรงนั้นเนี่ยโอ้เทรนขาลงมันจะแบบเสื่อมแบบไป
สามสิบอืมอ่าใช่ใช่
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เลย
ใช่ใช่ใช่
แต่ปรากฏว่ามันขึ้นมาแค่ สามพันสี่ร้อย นิดๆเท่านั้นเองผมก็อ่ะ
แล้วก็โดนทุบลงมา
ไม่เป็นไรโดนทุบไม่ว่าแต่พอพอเห็นตัวทุบเป็นร้อยเหรียญเนี่ยก็ก็ซึมเหมือนกันนะเพราะว่าการที่ผมจำได้ว่าอ่ะ
อืม อืม
สามพันสี่ร้อย ไม่ต้องปิดหรอกไม่ต้องปิดขอให้มาแต่ย่อมาสักหน่อยแต่ขอให้ปิดสัก สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ
อ่าใช่
เพราะว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้กราฟรายสัปดาห์เนี่ยมันปิดเป็น higher high มันปิดเป็นเทรนขาขึ้นแต่พอปิดมาโหเกือบจะ
ถูกต้อง อ่า
สามพันสามร้อย เหรียญเลยแล้วกราฟก็ดูแบบเหมือนเป็น
อืม
doji อ่ะเหมือนเป็นแบบ
โดจิไม่มีไส้เลยเอ้ยไม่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 มีเนื้อเลย
เออเหมือนเป็น ชุด เออ ไม่มีเนื้อเลยแล้วเป็นเนื้อเป็นแบบ shooting star ด้วย shooting star แบบไม่มีเนื้อก็คือแบบโดนตกมาเหมือนดาวตกอะครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ
ผมก็โอ้โหหลอนแล้ว เวแล้วแบบนี้
อ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
จะยังไงเนี่ยตัวทองนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเทรนขาลงเนี่ยพออย่างที่ผมบอกไป
อ่าฮะ
สามพันสี่ร้อยสามสิบ อะถ้ามันยังไม่มามันยังไม่เคลียร์นะถึงแม้ว่าใน
ครับ อืม
trend line trend line มันเหมือนจะเบรกไปแล้วใช่ไหมแต่พอการโดนตบกลับมา
อืม
สามพันสามร้อย อีกครั้งเนี่ยมันก็มันก็ทำให้มันยังไม่มันยังไม่เบรกขนาดนั้นแต่
อ่า
สามพันสามร้อย เหรียญก็มีข้อดีหนึ่งเพราะว่าในทางของ trend line เนี่ยเวลาที่เขาเบรกไปเนี่ยตั้งแต่เบรก สามพันสามร้อย เนี่ยเขาเรียกว่า break trend line ไปแล้ว
ครับ
นะครับครั้งแรกพอมันลงมาเนี่ยเขาจะมีศัพท์ในทางเทคนิคสาย trend line ว่าย้ำเส้น trend line อ่า
อ่าก็คือแบบมา retest ว่างั้นเถอะ
มา retest ใช่มา retest แล้วบังเอิญตรงบริเวณนี้ก็เป็นแนวรับพอดีนะครับผมก็มีหลายคนถามว่าซื้อได้ไหมนะครับคือถ้าตอบแบบไม่รู้อนาคตเลยเอาแบบเทคนิคล้วน
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ครับ
เออมันก็น่าซื้อนะครับมัน
ถ้าน่าจะซื้อใช่
มันก็น่าซื้อนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบเออทางเทคนิคเขาซื้อเขาเขาเสี่ยงซื้อกันอ่ะ
อ่า
ถามว่ามันจะไปต่อได้ไหมไม่รู้แต่ว่าถ้ามาจังหวะนั้นเนี่ยระหว่างขาลงกับขาขึ้นเนี่ยขาขึ้นมันก็มีความได้เปรียบกว่าในระยะสั้นแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับและตอนนี้ด้วยข่าวอ่ะก็ต้องพูดกันตรงๆข่าวมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะแต่ตัวทองคำมันก็แต่ก็อย่าลืมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ปลายปาก
อืม
ปรากฏจะเป็นปลายปากกาใช่ไหมแต่พอตอนนี้เป็นปลายปากแล้วว่า
อืมอืม อ่า ใบป่าครับ
ปากเขาจะพูดอะไร
โดนัลด์ทรัมป์อืม
อ่าไม่ไม่แน่ใจนะบางทีทำอาจจะโอเคแต่สีอาจจะไม่โอเคก็ได้ถูกไหมเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นมวยสองคู่นะครับมันต้องตกลงกันพร้อมกันเรื่องข้อตกลงนี้นะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าจีนกับสหรัฐก็มีการกดดันกันไปกดดันกันมาเรื่องตั้งแต่จีนไม่ส่ง
ใช่ สองฝ่ายอืม
rare earth ให้สหรัฐสหรัฐก็ไม่ส่งเทคโนโลยีให้จีน
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่กดเขาเรียกกดสภาพเศรษฐกิจระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ เขาก็น่าจะหาทางออกได้แล้วผมผมคิดว่านะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นทางออกที่สวยหรูไหมนะครับหรือ
อืม ครับ
จะจบภายในการตัดสินใจเร็วๆนี้หรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปแต่ถามว่าถ้ามันออกมาในเชิง
อืม
positive ในเชิงบวกเนี่ย ต้องบอกตามตรงว่ายังไงทองรับข่าวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเราเรายิ่งจังหวะนี้เนี่ย
อืม
แต่คิดถ้าถ้าทอถ้าข่าวมันแย่จริงอะทองมันควรลงไปแล้วถูกไหม
ใช่ๆ
แต่การที่ทองเนี่ยมันกำลังขึ้นขึ้นมาแบบเนี้ยถ้าข่าวมันออกมาแย่นะเละ
ๆ
<laughs> คือเพราะว่ามันจะมีแรงที่มีการขายออกมาไง
อา ครับ
เยอะนะครับมันไม่ใช่เป็นการขายก่อนหน้ามาแล้วถูกไหมถ้าขายก่อนหน้าเนี่ยอ่า
รหรือ หรือว่ามัน
ใช่
หรือว่ามันจะมีแรงหนุนจากไอ้ตรงศาลอุทธรณ์เปล่าครับคุณเศรษฐวัฒน์
อ๋อเรื่องเรื่องของที่ทำจะภาษีต่อใช่ไหม
เออใช่ ๆที่ที่เขา
เออ
ที่เขายืดออกมาเป็น สามสิบเอ็ด กรกฎาถูกไหม?
ใช่ใช่อันอันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าคืออันนี้เรื่องเกือบลืมมาแล้วเนี่ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะเลื่อนไปประมาณวันที่ห้า
<chuckles> ครับ <coughs> ใช่
พฤษภาไอ้ห้ากรกฎาคมใช่ไหมไอ้ห้ามิถุนา
อืม ห้า มิถุนาเก้า
แล้ว
เก้า มิถุนา
อ่า
หก กับเก้า
เก้าเก้ามิถุนา
มิถุนา
ประมาณนั้นแล้วพอตอนนี้เลื่อนมาอีกผมเลยลืมแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้
อืม อา <chuckles> ครับครับ อือฮึเพราะมันเห็น
นะครับซึ่ง
เห็นล่าสุดเพิ่งออกมาคุณเสร็จแล้วว่า ว่าตกลงศาลอุทธรณ์ก็บอกว่าให้ใช้ ให้ใช้คำสั่งของทรัมป์ไปได้ก่อน ระหว่างการที่ อ่า อุทธรณ์ศาลชั้นต้นอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วให้ ให้ ให้เลื่อนไปถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแล้วถึงเขาจะ
อืม
confirm อีกครั้งหนึ่งว่าตกลงแล้วไอ้ตัวคำสั่งของทรัมป์อะจะเป็นโมฆะหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปจบ เก้าสิบ วันตรงที่ทรัมป์ยืดระยะเวลาพอดีเลย
พอดีเลยนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่มัน มันมันแปลกๆเนาะคุณหนุ่มเนาะเราว่ามันว่ามันแปลกๆนะ
<laughs> เหมือนเขียนบทมา หรือเหมือนเขียนบทมาเลย <chuckles>
เออใช่ไหมเออผมก็คิดว่าถ้าเราคิดแบบง่ายๆนะแบบ
ใช่ ๆ อืม
เออทำมันจะไม่ทำจะไม่รู้ได้เหรอว่าจะอาจจะโดนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ อืม
แล้วโอ้เวลาอะไรมันจะแบบเป๊ะขนาดนั้นนะ
เป๊ะ ถูกถูก
แล้วเรานี่เกิดตั้งหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่
ใช่
ตั้งแต่ต้นต้นต้นเมษาถูกไหมที่เขาเลื่อนภาษีถ้วนหน้ามาเก้าสิบวันเนี่ยเนี่ยจะปลายปลายมิถุนารู้พอดีนะครับคือแบบคือมันก็
ครับ ใช่ ใช่ครับ อืม
นะครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าโอเคมันก็มันก็ใหญ่เหมือนกันเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าจีนกับสหรัฐตกลงกันได้เนี่ยมันก็คือเปาะหนึ่งว่าภาษีอันเกิดแต่ถ้าจังหวะนั้นศาลบอกห้ามจริงอ่ะมันก็ไม่เกิดแต่ผมก็มองว่า
อะฮะ อืม
ยังไงเนี่ยอืมผมไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับผมไม่รู้ว่ามันมันจะออกไปท่าไหนนะไอ้เกมแบบนี้เนี่ยเราพูดกันยากจริงแต่ว่าถ้าผมให้เดาแล้วเนี่ยระดับทรัมป์เนี่ย
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
หรือมันเป็นทางลงมันเป็นทางลงที่แบบที่ง่ายสำหรับทรัมป์ว่าที่ประกาศมาเดี๋ยวถ้าศาลยุติอ่ะผมยอมก็ได้แต่ทรัมป์จะยอมเหรอ
อืม อืม อืม
อืมเขาก็ดูเสียหน้านะผมก็ไม่รู้ว่าแต่คำอันเนี้ยเราก็ตอบอะไรกันไม่ได้จริงนะครับแล้วผมมองว่า
แต่
ในระดับภาคแบบนี้นะครับภาษียังไงก็ต้องเกิดถึงแม้ว่าศาลบอกว่าจะห้ามเป็นโมฆะเนี่ยแต่ลืมมันเป็นโมฆะในด้านของภาวะฉุกเฉินที่เขาประกาศ
อืม อาใช่ถูกต้อง
แต่มันไม่ได้เป็นโมฆะในด้านของสภา
ๆ อาๆ
เขาก็ให้เอาเลื่อนผ่านสภามันก็เกิดขึ้นได้แล้วแล้วด้วยความที่ถ้ามันเป็นในเคสนั้นนะยิ่งยืดเยื้ออีกพอยิ่งยืดเยื้อนะโอ้โหทองยิ่งชอบ
ครับ อาใช่ถูกต้อง
นะครับเพราะทองก็คิดว่าจะจบตั้งแต่เนี่ยไม่เกินสิงหาเนี่ยน่าจะจบแล้วว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะโดนภาษีเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ถ้ามีการเลื่อนไปอย่างนั้นศาลบอกว่าคุณโมฆะนะผ่านสภาอีกไม่รู้กี่วันกี่เดือนนะคง
ครับ อืม อืม อืม
คงได้เล่นทองอีกนานนะครับ
<chuckles> ครับ
อืมก็เลยต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะครับแต่ผมก็ยังเหมือนเดิมนะถ้าถามว่าตอนนี้ทองจะเป็นยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวรอรายเดือนนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า
อืม
เดือนที่แล้วก็ปิดเขียวมาถึงแม้ปิดเขียวได้เกียรติก็ตามแต่ว่า
ใช่ครับ
ถ้าเรามองทั้งเทรนมาตั้งแต่สองสามปีมาเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นดังนั้น
ครับ
ถ้าคุณยังไม่เห็นสัญญาณแบบโจ๊ะโจ๊ะจริงๆนะ ว่า เทรนมันขาลงจริงหรือถ้าไม่หลุด สามพัน เหรียญจริงนะ สามพัน
อืม
เหรียญเนี่ยมันจะเป็นของ Dow Theory นะครับถ้าหลุดเนี่ยมันทำให้กราฟ
ใช่ครับ
กราฟขาขึ้นมันเสียทรงถ้ามันยังไม่เกิดแบบนั้นเนี่ยผมมองว่ายังยังไม่ต้องตื่นตระหนกมากนะครับเราก็ยังมีข่าวให้เล่นได้เยอะ
เสียทรงอืม ครับ
ที่เขาจะเล่นกันนะครับ
อือฮึ อือ
เดี๋ยวเฟดก็คงมิถุนาไปอ่านมาใหม่อาจจะไม่ได้ลดดอกแต่ว่า
ฮึ ๆ
สิ่งที่น่าสนใจคือมันความเป็นไตรมาสสองเนี่ย
อืม
มันจะมีการออก economic projection
อา ใช่ ๆ ๆ
ซึ่งเราจะได้รู้ว่าเฟดยังมองเป้าดอกเบี้ยเหมือนเดิมไหมเขาอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ปีนี้ลดสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นมันก็มันก็เป็นได้เพราะยังไงเนี่ยเราเดินทางไปในสู่ดอกเบี้ยขาลงอยู่แล้ว
<coughs> อืม <chuckles> ครับ อา
ตอนนี้ถึงแม้มันจะเร็วหรือช้าแค่นั้นเองแต่ถ้าเขาจู่ๆเซอร์ไพรส์เพิ่มขึ้นมาเนี่ยลดเพิ่มขึ้นมาเนี่ยทองก็ทองก็อาจจะยิ่งไปต่อได้ดอลลาร์อาจจะยิ่งอ่อนค่าได้มันก็เป็นไปได้หมดนะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นในเมื่อกราฟเนี่ยมันยังไม่เสียทรงนะครับถึงแม้ข่าวมันยังไม่ออกเป็นยังไงเนี่ยผมก็บอกว่าในเมื่อข่าวเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยเนี่ยขนาดคนเขียนข่าวยัง
อืม
ขนาดตัวแทนของสองฝ่ายยังไม่กล้าพูดเลยว่า positive negative ขอให้แบบขอให้คุณทรัมป์หรือคุณสีวิตัดสินอีกทีเนี่ย
ใช่ อา อา
แล้วเราเป็นใครจะไปรู้เหรอว่ามันยังไงดังนั้นเนี่ยเราก็เล่นตามกราฟไปก่อนนะครับโดยเฉพาะคนที่เล่นสั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปช่วงเนี้ยทองมัน
ใช่ อืม
volatility สูงมากการเหวี่ยงเนี่ยวันละสี่สิบห้าสิบเหรียญในเรื่องปกติวันนึงขึ้นเป็นร้อยก็มี
ครับ ครับ อืม
คุณไม่จำเป็นที่ต้องเอาเต็มนะครับคุณพยายามตีหัวเข้าบ้านไว้นะครับ
อืม อืม
เล่นกำไรก็เก็บมาบ้างนะครับแล้วส่วนหนึ่งถ้าคุณอยากจะถือยาวก็ถือไปเพราะอย่างที่ผมบอกเทรนมันยังไม่เสีย
อืม
แล้วถือยาวมันยังพอได้อยู่ในของตัวทองคำแต่ยิ่งคนเฉพาะถือยาวเนี่ยยังบางทีไม่ต้องไปกังวลอะไรมากสิ่งที่คุณต้องตามอย่างเดียวในตลาดทองสำหรับคุณถือยาวคือให้คุณรอข่าวที่ทองร่วงแรงๆอ่ะ
อืม ครับ
นั่นแหละคุณค่อยมาพิจารณาว่าคุณจะซื้อเพิ่มหรือเปล่า
อือฮึ
แค่นั้นเองครับนอกนั้นไม่ต้องสนใจว่ามันจะจบไม่จบมันไม่เกี่ยวกับเราเพราะว่าคุณถือยาวอยู่แล้วในระยะยาวเนี่ยมันพิสูจน์มาแล้วว่าทองคำเนี่ยยังไงมันก็ขึ้น
อาครับ อาๆ เข้าใจ ไปต่อ อืม
อ่าดังนั้นคุณก็คือจะเก็บเพิ่มที่เท่าไหร่จะ ดี ซี เอ ไหมหรือจะไม่สนใจราคาจะเก็บอะไรยังไงหรือเก็บที่ถูกที่สุดที่ควรที่คุณเป็นไปได้ในช่วงนั้นคุณคิดแค่นี้พอ
อืม อืม อย่าง
ดังนั้นเนี่ยแนะนำผมก็มีประมาณแค่นี้นะครับ
คืออย่าง อย่างวันเนี้ย อ่า ตลาดเอเชียงัดมาแต่เช้าแล้วล่ะ งัดมายืนแถว สามสามสี่ศูนย์ ได้ ไม่มั่นใจว่าตลาดยุโรปกับตลาดอเมริกาจะเอาไงต่อนะ ณ ณจุด
อ่า
ๆ นี้เอง อินเตอร์โกลด์แนะนำยังไงดี สามสามสี่ศูนย์ จะอยู่ฝั่งไหน จะให้รอไหม Wait and see ไหม หรือว่าอะไรยังไงดี
เหมือน เหมือนเดิมเลยนะครับช่วงนี้เราเห็นนะสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับ
ครับ
ขึ้นถึงเย็นเลย
อืม
กลางคืนจนถึงเที่ยงคืนโดนตกแล้วก็
อาใช่
ตีหนึ่งตีสองกลับมาขึ้นอีกทีอย่างเมื่อคืนเนี่ยผมในทางเทคนิคอ่ะโอ้โหผมผมเกือบผมรู้สึกอาจจะรู้สึกแบบเกือบแย่ไปแล้วเพราะว่า
ครับ อืม
คือเมื่อเมื่อวันเมื่อวันอังคารเนี่ยไอ้เมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับราคาปิดบวกมาในรายวันนะ
อืม ครับ
วันอังคารเนี่ยเราจะลุ้นว่าขอแท่ง confirm มา
อืม
ขอแท่ง confirm เป็นปิดเขียวมาจะได้วันพุธจะได้เอาขึ้นยาว
ไปต่ออืม
ปรากฏว่าวันอังคารเนี่ยขึ้นมาจริงแล้วก็ดูดีด้วยขึ้นมาสี่สิบนะน่าจะประมาณสี่เก้าห้าศูนย์อ่ะประมาณห้าสิบขึ้นมาห้าศูนย์สามสามห้าศูนย์นะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่ปรากฏตอนเย็นเนี่ยตอนคืนโอ้โหโดนตบยับเลย
โดนทุบอืม ครับ
แล้วแล้วแล้วถึงเที่ยงคืนด้วยนะตอนเที่ยงคืนเนี่ยราคาก็ยังไม่กลับมาผมก็มันช้ามันช้าไปละ
ใช่ครับ อืม
ถ้ามันปิดแดงแบบนี้นะเขียวแล้วมันปิดแดงโหน่าเกลียดมากปรากฏว่าจู่ๆตีหนึ่งตีสองแรงดีขึ้นมาแรงซะด้วย
อืม งัดขึ้น อืม
แรงซะด้วยทำให้ราคาเนี่ยสามารถปิดบวกเป็นสีเขียวได้
อืม
ในทางเทคนิคเนี่ยผมเลยบอกว่าเอ้ยถึงแม้ว่าข่าวมันรออยู่แต่กราฟเทคนิคมันก็แปลกคือมันเป็นแท่ง confirm เขียวมาแล้ว
อืม ครับ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าให้ผมแบบเดาแบบเดาแบบจัดๆเลยนะเดาแบบสายตัวเองนะวันนี้ขึ้นวันนี้ขึ้นเลยแล้วก็เผื่อขึ้นแรงด้วยถ้าถ้าเป็นการเทคนิคเพราะเราเจออะไรครับเราเจอวันจันทร์ปิดเขียววันอังคารปิดเขียว
อืม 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 ครับ
confirm
อืม
นะครับมีย่อไปแล้วด้วยย่อไปรับของแล้วด้วยแล้ววันนี้เนี่ยถ้ามันจะขึ้นก็ขึ้นวันนี้แหละ
อืม อืม
อืมแต่ขึ้นต้องขึ้นวันนี้แล้วขึ้นแรงด้วยอาจจะกลับไปที่ สามพันสี่ร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยกราฟประมาณนี้นะด้วยทรงประมาณนี้ด้วยการมีการย่อพักตามตามหลายศาสตร์นะอีลง
อือฮึ
Elliott Wave มาหมด
อืม
นะครับอันเนี้ยลุ้นได้นะครับลุ้นได้เลยก็เลยมองว่าถ้าคุณจะถ้าเล่นสั้นจริงๆเนี่ยวันเนี้ยน่าสนใจที่จะลุ้นถึงแม้ว่าข่าวมันจะดูไม่ดีก็ตามแต่ผมก็เชื่อทางเทคนิคไปก่อนละกันนะครับอืมประมาณนั้นคุณ
อือฮึ อือฮึ อืม แต่ตรง สามสามสี่ศูนย์ นี้ ซื้อ ซื้อได้เลยไหมครับ หรือรอย่ออีก ไม่
ซื้อได้
ซื้อได้เลยเนาะ
ซื้อซื้อถ้าย่อเนี่ยมันจะมีย่อไปถึงประมาณไม่เกินสามสามสามศูนย์นะครับบริเวณนี้ซื้อได้หมดสามสามสามศูนย์จนถึงสามสามสี่ศูนย์เนี่ย
อา Stop loss เท่าไรครับ
สามสามหนึ่งหกครับสามสามหนึ่งห้าประมาณนี้นะครับ
โอเค ก็ยอมนะ สามหนึ่งห้า ยอมนะ
อาจจะยอมนิดนึงก็ได้ครับใช่ครับยอมครับ
<laughs> ครับ ข้างบนลุ้นเท่าไหร่ สามพันสี่ร้อย เลยนะครับ
สามพันสี่ครับไปไปไปในเร็วๆนี้ด้วยครับ
มี มี มีต้าน ต้านสั้นกว่านั้นหน่อยไหมครับ ต้านย่อยมีไหมครับ?
ต้านสั้นเหรอครับต้านสั้นเหรอต้านสั้นไม่มีครับเพราะตรงนี้ก็คือแนวต้านแล้ว
ไม่มีแล้วนะโอเค โอเค
คือตรงเนี้ยจังหวะนี้คือแนวต้านแล้วถ้าทะลุตรงนี้ไปมันจะโล่งๆมันจะมาเจอตีสามสามแปดศูนย์อะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่าตรงนั้นไม่ไม่ใช่ไม่เชิงแนวต้านสักเท่าไหร่
ครับอืม ไม่ได้สาระอืม อือฮึ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
แต่แต่ แต่ว่าวันนี้ก็คือต้องระวังนะ ผมรู้สึกว่ามีทั้ง ซี พี ไอ แล้วก็ตัวของ ไม่มั่นใจว่าโดนัลด์ทรัมป์จะมา confirm ผลการหารือหรือเปล่าถูกไหม ถ้าเกิดว่า confirm ขึ้นมานี่อาจจะ อาจจะไม่ไปก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับอาจจะไม่ไปก็ได้
อือฮึแต่
เพียงแค่ถ้าจะซื้อจังหวะนี้เราแค่มองว่ามันปิดสัญญาณ confirm มาเนี่ยวันนี้
อืม
มันมันลุ้นได้เยอะ
อืม
แต่ถ้าวันนี้จนจะโดนตบอ่ะมันก็มีเหตุผลเพียงพอเหมือนกันก็คืออาจจะไม่ผ่านสามสามห้าศูนย์อีกครั้งแล้วโดนตบมา
อืม
ยันยาวอาจจะตั้งแต่วันตอนนี้เลยนะ
อืม อืม
จนยันเย็นแล้วโดน ซี พี ไอ กดไปอีกทีนึงแล้วหลุดหลุด สามพันสามร้อย ไปอีกครั้งนึงเนี่ยอันนี้ภาพเสียเลย
อาโอเคครับ
นะครับถ้าหลุดสามพันสองสามสองเก้าห้านะครับจุดต่ำสุดก่อนหน้านี้เร็วๆนี้เลยถ้าหลุดไปอีกทีคืออาจจะขาขึ้นเนี่ยเสียเลย
อืม อืม อือฮึๆ
นะครับประมาณนั้น
อือ
อืม
ทองไทยล่ะครับ ทองไทย
ทองไทยนะตรงนี้ประมาณห้าหมื่นหนึ่งห้าร้อยใช่ไหมครับถือว่าทองไทยโอเคนะน่ารักเลยเงินบาทช่วยระดับหนึ่งนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็ผมว่านะครับอ่ายังไงดีอะนะครับคือลุ้นลุ้นไปได้ครับแต่ว่า
อือฮึ
ถ้าใครจะซื้อเพิ่มเนี่ยอาจจะรอแถวประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นหนึ่งพันต้นๆนะครับกำลังดีหรือถ้าเมื่อกี้ผมบอกเนี่ยก็ประมาณห้าหมื่นหนึ่งสามร้อย
อืม
ห้าหมื่นสี่ร้อยเนี่ยถ้าใครจะตามเทรนขึ้นมานะแต่ถ้าคุณมีของแล้วไม่อะไรมากเนี่ยคุณอาจจะรอวันนี้ผ่านพ้นไปก่อนก็ได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็รอดูซิว่ามันจะไปต่อได้มากแค่ไหนแต่ถ้าใครยังไม่มีของเนี่ยเราคิดว่าเออช่างมันเถอะราคาไม่ได้แย่อะไรเราเห็นห้าหมื่นสองพันมาแล้วเร็วๆนี้
อืม อืม
มาหลายคนถามผมโอ้ไอตกรถอะตอนห้าหมื่นสองนะครับ
<chuckles> ครับโอ้โฮเข้าไปแตะแป๊บเดียวเอง
เออทำไงดี
ถูกไหมคุณไมค์
ใช่ผมก็เลยบอกว่าอันเนี้ยคนที่ถามนี้นะครับถ้าถ้าจังหวะที่ราคามันย่อมาจริงแล้วคุณไม่ซื้อเนี่ยผมโกรธนะ
อา <laughs> ครับ
เพราะทำไมห้าหมื่นสองพันโอเคทำใจไม่ได้ตกรถใช่ไหมแล้วตอนตอนตอนที่มันห้าหมื่นหนึ่งตอนแรกก็ไม่ได้ซื้อเพราะอาจจะกลัวแต่ถ้ามันย่อมาอีกครั้งแล้วคุณกลัวอีกครั้งเนี่ยผมว่าเป็นแปลกๆแล้ว
ๆอืม อา เข้าใจ
<laughs> ดังนั้นเนี่ย
อืม ๆ
ใครที่อยากจะซื้ออยู่แล้วเนี่ยบางทีตัดเรื่องพวกนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าคุณรับดอยได้เนี่ยเวลาจังหวะมันย่อจริงมันน่าซื้อตัวทองคำนะครับ
อืม อืม อืม
โอเคมันอาจจะคันนี้มันอาจจะไม่ไปต่อก็ได้นะห้าหมื่นหนึ่งมาอีกทีอาจจะร่วงไปห้าหมื่นก็ได้แต่คุณต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้แล้วถามว่าคุณอยากให้เกิดเหตุการณ์ที่คุณไม่ซื้อละห้าหมื่นสองมาอีกครั้งอ่ะกับคุณซื้อห้าหมื่นหนึ่งเนี่ยสมมติมันลงมานะ
อืม อือฮึ อา ครับ
แล้วมันร่วงไปเลยห้าหมื่นอ่ะอะไรเสียใจกว่ากันเพราะในความในโลกความจริงไม่มีใครรู้หรอกครับว่า
อาๆไม่มีใครรู้แล้ว อืม
มันจะขึ้นหรือลงถูกไหม
ใช่ๆ
มันอยู่ที่ความพอใจของเราแต่ว่าทองคำมันดีอยู่อย่างคือถ้าคุณอยู่ฝั่งซื้ออ่ะคุณไม่เสียแน่ๆถ้าคุณไม่ขาย
ๆ ๆ อาเข้าใจ อืม
คุณถือยาวได้คุณกำไรแค่แบบอ่ะมันจะนานแค่ไหนคุณจะแจ็คพอตโดนห้าปีสิบปีหรือเปล่าผมไม่รู้แต่คุณอาจจะแจ็คพอตในปีปีเดียวเนี่ยขึ้นมา
ครับ <chuckles> ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา สองหมื่น บาทก็เห็นมาแล้วปีที่แล้ว
อืม ใช่ ๆ ๆ
มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คุณรับความเสี่ยงนี้ได้มากแค่ไหนคุณพร้อมที่จะลุ้นไปมากแค่ไหน
อืม
ไปจัดการตัวเองครับพวกเราบอกกันไม่ได้หรอกแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนไม่เหมือนบางคนชอบเล่นสั้นบางคนถือยาวได้บางคนเห็นตลาดวิ่งวิ่งโอ้โหไม่อยากไม่อยากมองเลยกลัวจะนอนไม่หลับ
โอเค ใช่ๆ ๆ อืม <chuckles>
คุณก็ต้องไปปรับตัวเอาเองนะครับประมาณนั้น
อืม อืมๆ โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณเศรษฐวัชครับ
ครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันคุณเศรษฐวัชร์บอกแล้วครับว่าแม้ว่าทางทีมงานจะเจรจาตกลงกันได้แต่ว่าเรายังไม่เห็นรายละเอียดนะครับว่าเขามีเจรจากันอย่างไรรายละเอียดเนื้อหาเรื่องของการส่งออกและหายากเรื่องของการส่งชิปเทคโนโลยีระดับสูงจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วก็ต้องคือว่ามาดูกันว่าโดนัลด์ทรัมป์เองจะเห็นด้วยหรือไม่สีจิ้นผิงจะเห็นด้วยหรือไม่ถ้าทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยแล้วก็ทำตามที่คณะทำงานได้มีการพูดคุยกันตกลงกันเอาไว้ที่ลอนดอนนี่เชื่อว่าอาจจะเป็นแรงฉุดให้ราคาทองคำร่วงลงได้นะครับต้องติดตามตรงนี้อย่างใกล้ชิดเลยและที่สำคัญคือต้องดูด้วยนะครับว่าที่ตกลงกันได้นี่ตกลงกันว่าอย่างไรบ้างตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญครับแต่ว่าราคาทองคำที่ยังยืนอย่างแข็งแกร่งได้ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของศาลอุทธรณ์ล่ะครับที่ให้ยืดคำสั่งการอุทธรณ์ของศาลชั้นต้นออกไปก่อนเป็นถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมซึ่งตรงนี้เองอาจจะเป็นแรงหนุนสำคัญ เอาไว้ไม่ให้ราคาทองคำร่วงแต่ว่าไฮไลท์จริงๆแล้วคืนนี้ต้องดูแล้วครับว่าโดนัลด์ทรัมป์จะออกมาพูดอะไรบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวเลข ซี พี ไอ ด้วยนะครับว่าออกมาเป็นอย่างไรตรงนี้ยังเป็นประเด็นสำคัญที่จะส่งผลต่อราคาทองคำได้นะครับนักลงทุนต้องเกาะติดใกล้ชิดนะครับสถานการณ์ทั้งสองเรื่องตรงนี้ถือว่าสำคัญเลยทีเดียวนะครับถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ